301พี่800
เปิดประตูให้หมอหน่อย
พี่ยินยอมพี่จะอยู่ไหมพี่เปา
แป๊บนึงขอปรับ setting ก่อน
ไม่ขอคำตอบก่อนตอนนี้ก่อนพี่ถ้าพี่ไม่ยินยอมผมได้ไปแจ้งตำรวจทีนึง
ว่าไงนะว่าไงนะ
พี่ยินยอมพี่อยู่ที่นี่ตอน
อ๋อไม่อยู่ดิพี่ไม่เกี่ยว ใช่ พี่ไม่เกี่ยวเลยพี่รอยตอสอยู่ที่เลเบล
โอเค
ใช่ครับ ขออนุญาตออกได้ไหมครับ ออกได้ไหมครับเนี่ยหรือว่าไงครับ
รอคุยก่อนครับรอคุยก่อนครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอบอสผมมาก่อนสักครู่นะครับ
ได้ครับอันนี้แก๊งที่แก๊งไหนครับเนี่ย
เอซครับผม
เอซใช่ไหมครับโอเคครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
ครับแป๊บนึง
ไม่มีแล้วคุณตำรวจผมขอคุยกันก่อนครับผม
อ๋อเนี่ยเหรอบ้านในมันเหตุ
เอ้ยเอาโทรศัพท์ให้พี่เครื่องดิ ใครเอาโทรศัพท์ให้พี่หน่อยดิกระเป๋า320โอเค โหลดพี่ เขาบอกเดี๋ยวเขารอคุยที่บ้านเนี่ยเขาบอกให้พี่รีบมาพี่ตำรวจให้เวลาอยู่ ฮัลโหลพี่ได้ยินบ้างได้ยินผมป่ะ เขาบอกว่าให้ตำรวจบอกให้รีบมาคุยครับให้รีบมาเคลียร์กับเขาด้วย ตำรวจรออยู่หน้าบ้าน เขาไม่ปล่อยเราเขาไม่ปล่อยเราให้คุยเองเขาบอกให้เวลาแป๊บเดียว โอเคโอเคครับได้ครับ งั้นไปโรงพักเลยก็ได้ครับผม
ได้ครับ
เออตำรวจครับผมรบกวน พาคนนี้ไปโรงพักหน่อยครับผม
คนไหนครับ
นะครับ หัวสีส้มๆเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
ทำไมครับทำไม
อันนี้มีเรื่องอันนี้หน่อยครับผมจะไปเคลียร์ที่โรงพักครับ
ในบ้านไปแล้ว
นี่ไงครับกลายเป็น
อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับนี่แหละครับ
ผมจอดรถผมอยู่เฉยๆที่เลเบลอ่ะ แล้วมีเด็กคนนึงวิ่งมาขึ้นรถผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยรถมันก็บักผมก็รีต่อหมอมาผมก็โดนเชือดเลยแล้วผมก็โดนห่อศพมาไว้เนี่ยผมก็งงๆเหมือนกันว่าผมทำอะไรผิด
มันมีการบิดของเกิดขึ้นนะครับผม
ของ
บิดของในตัวผมไม่มีนะ
มีการโอนมีการคุยโทรศัพท์ครับผมอันนี้
โทษครับโทษครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
โทษครับของในตัวผมไม่มีนะ
ใจเย็นครับ
มีพี่ชายผมไปแจ้งความที่สอนอแล้วครับอันนี้เดี๋ยวไปคุยก่อนที่สอนอก่อนก็ได้ครับ
ได้
คุยที่สอนอได้แต่ของผมไม่มีนะ
พี่มีไปผมไม่ได้พี่
ขึ้นมาแล้ว
ครับข้างไหนครับ
คันนี้ครับ
ได้ครับ
ทำไมเขาเยอะจังเลย ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ครับเนี่ย
อะไรนะ
ทำไม
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยผมอยู่กับผมลอยตอติอยู่หน้าเลเบลอะแล้วอยู่ดีๆมันก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาจะขึ้นรถแล้วรถมันก็บักผมก็บักแล้วผมก็เลยรีตอมอกลับมาปุ๊บเขาแทงผมเลยเขาบอกว่าผมบิดของผมไม่ได้บิดเลย
อ๋อ
ผมรอไอ้ตอสอยู่ไง
ไปไหนแล้วตอนเที่ย
ไม่รู้มันไปไหนอ่ะไอ้ตอสอ่ะผมรอมันอยู่เลเบลอ่ะ ผมมาขับรถเล่นเฉยๆไง คุณก็รู้ตรงตำรวจใช่ไหมล่ะคุณก็รู้ผลจากผมดีใช่ไหมล่ะผมจะเป็นคนอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็งงคือแบบเข้ามาปุ๊บยังปรับหน้าจอไม่เสร็จเลยอยู่ดีปาดคอผมตายเลยเนี่ย
ข้างในเลยฮะ
ได้ครับ <coughs> เฮียมูลไอสัตว์
พี่ครับไปจัดการเคสไอ้นี่อะพี่ที่โดนบิดที่เลเบล
โดนบิดที่เลเบล
คือว่าเขาโทรคุยกันก่อนพี่แล้วคราวนี้เขาไปซื้อขายกันที่เลเบล แล้วโดนบิดกับเพชรฟ้าซื้อเพชรฟ้า
มันทำอะไรไม่ได้ครับเพชรฟ้าของผิดกฎหมายก็คือโดนบิดก็แจ้งไม่ได้นะครับ
ผมบอกเขาไปแล้ว
เลเบลมันก็แจ้งไม่ได้ครับ คือพูดตรงๆก็คือเคลียร์กันเองเลยครับ
เอามึงอะเร็วกว่านี้ได้ปะ
อ่ะ ผมเอางี้แล้วกันผมให้คุณคุยกันก่อนก็ได้สองคน ไกล่เกลี่ยกันก่อนก็ได้
ครับผม
แต่คือผมก็ยืนยันอยู่ดีอะครับว่ามันเป็นเลเบลอะครับ แล้วคือของที่เราจะซื้อขายกันก็เป็นของผิดกฎหมายด้วยอะเพชรฟ้าไง ถูกไหมล่ะแล้วก็บิดที่เลเบลแล้วผมก็ซื้อขายที่เลเบลด้วยมันพื้นที่ไร้กฎหมายอะครับ
อ่ะฮะก็ถูก
แต่เราโอนเงินกันเราโอนเงินผ่านบัญชีของรัฐนี่ครับมัน
แต่เราโอนที่เลเบลไง
มันแถไปเท่านั้นนะครับเพราะว่าคดีนี้ผมเคยเกิดมาแล้วครับมันไม่ใช่ครั้งแรกครับ
แล้วมันเกิดยังไงอะครับมันใช่แบบเป๊ะแบบผมปะล่ะอ่ะคุณลองเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเราคนมาครับเดี๋ยวเราคนมา
ไม่ต้องรอก็ได้มั้งครับเล่าเลยก็ได้นี่
อันนี้คือคนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมลองคุยเคลียร์กันก่อนก็ได้ครับ
คือเขาไม่เอาโอนเงินคืนครับเขาบอกว่าเขามันเลเบลไม่เกี่ยว
ก็เลเบลครับมัน
ผมช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกเพราะว่ามันเพชรฟ้ามันผิดกฎหมาย
คืออย่างนี้คุณตำรวจมันเคยมีคดีแบบนี้อยู่แล้วครับคือน้องผมคนหนึ่งชื่อเบลล่าเขาซื้อของเหมือนกันครับรู้สึกซื้อ ของอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนกันแล้วเขาขอโอนเงินก่อนเขาวิ่งหนีแต่นี่เนี่ยมาแล้วเบลเข้ามาดิ ตอนนั้นตำรวจบอกว่าอะไรนะที่เลเบลแต่เราโอนผ่านมือถือเขาเลยมันเลยผิดกฎหมายป่ะใช่ป่ะเบลเล่าดิ
อ๋อตอนที่เคสที่เบลโดนใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนั้นคือผมไปซื้อขายหน้าตู้นั่นแหละครับผมคุยข้อความไว้ใช่ไหมแล้วผมก็ไปหน้าตู้แล้วพอผมโอนเงินให้เขาปุ๊บเขาก็บิดครับเขาวิ่งหนีไปเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วพอผมมาแจ้งความเขาก็ดำเนินคดีให้อะครับ
เขาบอกคุยผ่านโทรศัพท์มือถือมันไม่ใช่เงินมันไม่ใช่
ใช่แล้วผมเขาให้ผมแคปแชทให้อะครับแคปแชท
ให้ดูครับว่าเขาเป็นคนให้ผมเข้าที่เลเบลเองเพราะการสวนนางมันเกิดขึ้นนอกเลเบลครับ
ใช่ครับอันนี้คือ
คนไหนที่เป็นคนทำคดีของคุณผู้หญิงนี่
โห
จำไม่ได้หรอก
พอจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับผู้ชายอะจำได้
ไม่แต่ตามหลักมันคือเลเบลอะมันผิดมันเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายอยู่ดีอะครับ
ครับใช่ครับ
ของที่เราจะซื้อขายกันก็เป็นเพชรฟ้านะครับของผิดกฎหมายเหมือนกัน
เออเฮียมูลเอาเลย
แต่ตอนนั้นเขาทำคดีให้ผมมาดิ
มันคดีเหมือนกันเป๊ะเลยครับถ้าทำไม่ทำอันนี้ถ้านู้นทำอันนี้ไม่ทำ
แล้วซื้อขายอะไรกันนะครับ
ซื้อขายอะไรเพชรปะเพชรปะจำไม่ได้
น่าจะเพชรครับ
ไม่เพชรก็อะไรนะยาปะไอ
ใช่ครับ เป็นแสนนะจำได้ตอนนั้น250,000โดน
ตำรวจมีอาหารไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
มาเคลียร์กันเองดูก่อน
ถ้าเคลียร์กันเองถ้าเคลียร์เองผมขอเงินคืนแค่นั้นครับขอเงินคืนได้ไหมครับถ้าเคลียร์กันเอง
เองครับ
ต้องถึงตำรวจเลยครับขอเคลียร์กันเองเนี่ย
ครับ
ให้ตำรวจเป็นพยานเนี่ยขอเงินคืนครับ เปล่า41ครับ200,000
ไม่ให้อะครับผมบิดที่ผมเอาอันเนี้ยที่เลเบลอะทำไมผมต้องให้คืนนะ
น่าตำรวจถ้านอกดำเนินคดีเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ยก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยครับเรื่องนี้
แต่คดีที่น้องผมทำที่เลเวลก่อนหน้านี้ครับ
ไม่ถ้ามันไม่คืนก็เดี๋ยวไปแทงมันขังไว้ในบ้านแล้วก็เฝ้า24 ชั่วโมงอ่ะดิดออกก็ไปเท่านั้นแหละ ไป
ก็แค่ล่าผมเท่านั้นเอง
แต่จริงอะผมอะไม่เกี่ยวเลยนะผมบอกก่อนเลยนะ
ส่วนของคนชื่อพี่เปาครับพี่จอดรถรอนะครับ
แล้วพี่ไม่จอดรถรอพี่จอดรถรอตอน
พี่ฟังพี่ฟังก่อนไหมครับ
ครับครับ
พี่จอดรถครับแล้วทีนี้น้องวิ่งเข้ามาเปิดรถปุ๊บน้องบอกพี่ขึ้นไม่ได้น้องพูดอย่างนี้ออกมาแล้วรถกลายเป็นล็อกเสร็จแล้วพี่ก็เปิดรถแล้วก็ลงมาจิบฉลามมันจะมาแทงกับผมเพราะผมตีอยู่
ตัวมันบั๊กเลยครับตัวมันบั๊กเลยครับพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่รู้เรื่องเลยครับผม
ไม่คือน้องบอกว่าพี่ขึ้นไม่ได้น้องพูดอย่างเงี้ยครับ
มันพี่รู้จักมันนะ
มันไม่รู้จักมันแต่จอดรถแบบว่าพร้อมออกครับแล้วบอก
ตรงนั้นมีเลเบลตรงนั้นมีกี่คนนะครับตรงนั้นมีกี่คัน
แล้วก็บอกว่าพี่
ตรงนั้นมีกี่คนนะครับ
ขึ้นไม่ได้รถมันล็อกพูดอย่างนี้รถเปิดล็อกรถพี่มันพี่บอลจะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่หูผมว่าหูผมไม่เพี้ยนครับแล้วก็มีน้องโอเว่นได้ยินด้วยตรงนั้นผมเรียกน้อง
ครับผมเข้าใจครับแต่อย่างที่พี่บอกครับที่นู่นมีเลเบลต้องเยอะคนต้องเยอะครับรถพี่ก็จอดอยู่ตรงนั้นรถก็มีหลายคันอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็นใครด้วยซ้ำไป
แต่
ใช่แต่ที่แน่ผมโดนปาดแล้วก็โดนอุ้มมาบ้านเนี่ยแหละครับ
ก็บอกแล้วว่าพี่พูดอะไรก็แล้วแต่พี่เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นกับสิ่งที่ผมฟังคือเสียงคือน้องไปถึงรถ
พี่ก็พูดตามที่สิ่งที่พี่เห็นสิ่งที่พี่ฟังเหมือนกันครับ
น้องถึงรถปุ๊บน้องบอกว่าพี่ขึ้นไม่ได้ แล้วทีนี้พี่ก็ล็อกแล้วก็ลงแล้วก็น้องก็วิ่งรอบรถแป๊บนึงพี่ล็อกมันรถปลดล็อกหน่อย ทีเนี้ยน้อง
รถมันล็อก
ทีนี้
เนี่ย
พี่ปลดล็อกรถน้องโดนต่อยตายพี่ลงจากรถผมก็ไล่ตีพี่พี่หยิบฉลามมาจะฟันกับผม
อ๋อก็ใช่ไงเพราะเราถืออาวุธมาพี่ก็ต้องกลัวดิพี่ได้มีอาวุธเหมือนกันอ่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะผมตีพี่ประมาณ10 ทีได้พี่ยังไม่หยิบเลย
ใช่ก็พี่ถึงว่าพี่ถึงงงไงว่าตอนแรกพี่ไม่สู้คนอยู่แล้วไงอยู่ดีเราหยิบขึ้นมาพี่ก็กลัวพี่ก็ต้องควักอาวุธขึ้นมาอยู่แล้วไงครับ
คือถ้าน้องไม่รู้จักกันอ่ะด้วยทางน้องที่ตะโกนบอกว่าพี่ ล็อกมันรถพี่ขึ้นไม่ได้มันไม่มีทางครับแล้วพี่ก็จอดอยู่งั้นทั้งที่พี่อยู่บนรถอยู่แล้วพี่ขับออกไปก็ได้ถ้าพี่ไม่เกี่ยวครับแต่นั้นพี่จอดอยู่งั้นประมาณ5 นาทีครับ
พี่รอไอ้ตอสอยู่ไอ้ตอสอยู่ข้างในไง
มัน
พี่รอน้องพี่อยู่
มันไม่ make sense ครับพี่คนรู้จักกันขึ้นรถแล้วพี่ปล่อยให้แช่อยู่งั้นมัน5 นาทีมันไม่ make sense ครับ
พี่จอดรอไอ้ตอสอยู่แล้วไอ้ที่เป็นใครพี่ก็ไม่รู้มันขึ้นมาไงนึกออก
ก็ใช่ไงเพราะคนรู้จักพี่ต้องขับรถหนีแล้วไงต้องถามว่ามึงใครอ่ะแต่นี่กลายเป็นว่าน้องบอกว่าพี่ขึ้นไม่ได้พี่รถมันล็อกมันไม่ make sense ครับพี่
อ๋อพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครอ่ะรถพี่
ก็ขับรถหนีถ้าความเป็นจริงแล้วขับรถหนีแล้วมึงใครเนี่ยมึงขึ้นรถกูทำไมมันต้องเป็นประมาณ
คือประเด็นอ่ะรถมัน bug น้องเข้าใจป่ะอันเนี้ยน้องเข้าใจป่ะรถมัน bug เข้าใจป่ะแล้วเราก็พี่ก็ลงมาเราตีพี่ก่อนพี่ถึงคว้าอาวุธเข้ามาปกติพี่ก็ไม่คว้าอยู่แล้วไงนึกออก
มันไม่สิ่งที่พี่พูดมามันแค่ช่วงเวลามา10 วิแต่ก่อนหน้านั้นมา2-3 นาทีพี่คือจอดรถเฉยๆและน้องคนนี้วิ่ง
รถเลเบลพี่มีสิทธิ์จอดรถเหรอ
ไม่พี่ฟังมุมผมดิพี่จอดรถเฉยๆแล้วน้องคนนี้วิ่งวนอยู่รถรอบรถพี่2 นาทีแล้วตะโกนว่าพี่รถล็อกพี่รถขึ้นไม่ได้รถมันบั๊กคือตะโกนอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ไม่ขับรถออกหรือ
เอาแล้วพี่จะรู้ว่ามันหมายถึงใครอ่ะรถในนั้นที่รถที่จอดมันที่มีตั้งหลายคันน่ะพี่ไม่รู้มันหมายถึงใครอ่ะรถใครอ่ะ
ไอเนี่ยมันวิ่งรถอยู่ตรงรถพี่แล้วมันตะโกนพี่รถขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้รถมันล็อกอยู่อย่างเงี้ยมันไม่
เห็นเลยไม่ได้สังเกตเลยตัวมันบั๊กหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
พี่อ้างบั๊กไม่ได้อันนี้มันเกินมันไอ้นั่นแล้วครับพี่
มันพี่ไม่รู้เลยว่าตัวมันวิ่งอยู่
story ตาม story ครับพี่คือพี่บอกอ้าง bug มันไม่ใช่คือ
คือจะตาม story จริง ๆ แล้วอ่ะแล้วตั้งแต่รถพี่ตั้งแต่ถ้าสมมติจริงๆแล้วอ่ะถ้ารถพี่ bug จริงๆเราก็ไม่มีสิทธิ์ห่อศพมันแล้วถ้ารถพี่ bug แต่แรกถ้าเราจะตาม story
ใช่อันนี้คือผมจะพูดแล้วนะถ้าสมมติ
ไม่ได้ห่อศพครับไม่ได้ห่อศพ
มันห่อก็ห่อเนี่ยแต่พี่ก็โดนห่อฟรีไงประเด็นอ่ะ
ไม่คือก็บอกแล้วว่าผมอ่ะตะโกนบอกว่าน้องมันบิดไอเนี่ยวิ่งตามมาเพราะมันอยู่ในเบลพอดีมันมาช่วยผม ทีเนี้ยไอเนี่ยถึงรถปุ๊บรถมันขึ้นไม่ได้
ใช่ถ้าจริงๆถ้ามันขึ้นไม่ได้คือผมเปิดประตูได้แต่ผมเข้าไปนั่งในตัวรถไม่ได้ไงจริงๆอย่างนั้นอ่ะพี่ชายน่าจะตีผมต่อไม่ได้นะเพราะว่าแบบนั้นมันน่าจะบั๊กหรือเปล่าอ่ะใช่มันบั๊กไง พี่ชายน่าจะตีผมต่อไม่ได้นะจริงๆ
แป๊บนึงนะอันนี้คือก็คือน้องจะขึ้นรถคันนี้แล้วน้องตะโกนบอกว่าพี่รถมันบักขึ้นไม่ได้เปิดรถหน่อยวิ่งวนอย่างนี้มันก็บอกแล้วมันมีที่ระบบมันเป็นที่ผมปะครับ
แล้วถ้ามันบ่นอย่างนั้นแล้วพี่จำเป็นต้องรู้จักมันนะพี่ก็ไม่รู้จักมันปะล่ะ
บอกแล้วว่ามันไม่ความไม่เอางี้เรื่องของพี่กับผมอ่ะเดี๋ยวคุยกันต่อ เพราะว่าพี่กับผมอ่ะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าพี่ของคนนี้รู้จักกัน เพราะไงผมต้องเอาพี่มาก่อนอยู่แล้วเพราะพี่รู้จักกันพี่จะพาหนี แค่นั้นเองที่ผมจะเอาพี่ไว้พี่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวไปคุยกันว่าทำไมถึงพาหนีทำไมถึงจะปล้นผม
ไม่ก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าพี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอบอกพี่ดีๆก็ได้ไม่ใช่เหรอเพราะพี่เข้ามาพี่รีตอม
มันไปไม่ได้พี่คือมันคุยดีๆไม่ได้อะเพราะอย่างว่าอย่างที่พี่บอกพี่คนจะโดนบิดของครับ
มาเสร็จ ไม่
พี่ต้องเข้าใจมุมนี้
แล้วพี่บิดเราไหมล่ะพี่ไม่ได้บิดอ่ะของพี่ก็มีอ่ะ
ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือสมรู้ร่วมคิดครับพี่เป็นคนพาเขามาครับ
สมรู้ร่วมคิดอะไรอ่ะมันพี่ยังไม่รู้เลยมันขึ้นรถพี่หรือเปล่าพี่ยังไม่รู้เลยเอาตรงๆน้อง
โหไม่ขึ้นรถพี่ไม่ได้ไงน้องมาตะโกนพี่ล็อกรถพี่รถขึ้นไม่ได้พี่เปิดรถหน่อย
มันพูดถึงใครพี่ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เพราะว่ามันไม่รู้แต่พี่ไม่ขับหนีไงครับน้องวนอยู่งั้น2-3 นาที
เอาแล้วพี่ขับหนีทำไมอ่ะพี่ก็ต้องรออย่างคนอื่นมาไงพี่รอไอ้ตอสไงตอสน้องพี่ก็อยู่ข้างในเนี่ย
ผมมาแล้วครับมีอะไรพี่
พี่ก็รอน้องมันเนี่ย
ก็ถ้าพี่บอกว่าพี่รอน้อง
แล้วทำไมพี่ต้องขับหนีอ่ะ
พูดแต่ตรงนั้นไหมครับแล้วจังหวะมาถึงนี่แล้ว
แล้วจังหวะนั้นทำไมพี่แล้วจังหวะนั้นพี่ต้องทำไมพี่ต้องขับหนีอ่ะพี่ไม่ทำอะไรผิดอ่ะ ทำไมพี่ต้องขับหนีอ่ะ
ได้บิ๊ก
ก็บอกแล้วผมก็เอาหลักฐานตามผมก่อนไง
เราก็พูดไป
แล้วมีเรื่องกันที่ไหนอะพี่มีเรื่องที่ไหนกัน
เลเบล
เลเบลมันแล้วมา
พื้นที่ไร้กฎหมายตอนเราเขาก็บอกอยู่ทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้เลเบลพื้นที่ไร้กฎหมายของที่จะซื้อขายก็เป็นของผิดกฎหมายเหมือนกัน
แล้วมาทำไมสอนอะผมงง
ของผิดกฎหมายไม่สามารถรับแจ้งความได้แล้วนะ
ใช่ไง
แล้วเขามาทำไม
คือตลอดมันเป็นคดีที่ผมเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งครับซึ่งเขา
ไม่
ตอนแรกอะพี่ก็รีตอมอเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ
ไม่ออกมาคุยกันข้างนอก
เรายังไม่ฟังพี่เลยเราก็ปาดพี่เลยเราปาดเลเบลไม่ผิดหรอกแต่ว่าอุ้มกลับมาที่บ้านเนี่ยพี่งงไง
คือตลอต้องหานะครับคดีนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วทำคดีด้วยนะครับแบบนี้มันก็
ไม่มันไร้กฎหมายไม่ใช่หรอครับ
แต่มันเป็นเลเบลอ่ะหนึ่งเลเบลพื้นที่ไร้
ก็บอกแล้วว่าเคยทำมาแล้ว
สองเพชรฟ้าสิ่งผิดกฎหมาย
ใครเคยทำครับ
เดี๋ยวล่าเนี่ยเคยทำคดีนี้มาแล้วเขาบอกเขาตำรวจคนเก่าบอกว่าเราคุยกันนอกเลเบลครับ มันไม่ใช่การซื้อขายที่เลเบลโดยตั้งแต่แรกคือถ้าผมไปตะโกนขายเลเบลแล้วเอาเงิน ส่วนหน้าทั้งหมดอยู่ที่เลเบลอ่ะอันนี้ไม่มีเกี่ยวครับเพราะว่า
แต่เราไปซื้อที่เลเบลไงไปโอนตังค์ที่เลเบล
สุดท้ายก็เลเบลเปล่าครับ
แต่เราสุดท้ายมันก็ไปจบที่เลเบล
ไม่คือตอนนี้
ของที่ซื้อเป็นของผิดกฎหมาย
ตอนนี้มันเกี่ยวมามั่วหมดแล้วนะครับเพราะว่าคนเนี้ยก็ไม่เกี่ยว แล้วมาพูดมาเลเบลแปลว่าสามคนนี้เขารู้ร่วมกันหมดไม่เป็นไร
รู้อะไรอะครับ
ไม่พี่มารอมันพี่เล่นกับมันตลอดไง
ไม่เป็นไร
อะไรอะเอาผมไม่เกี่ยวอะไร
กฎหมาย
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
กฎหมายไม่เป็นไรก็ตามนั้นครับ
พี่ก็มารอมันพี่ก็เล่นกับมันไง
แต่ผมจับคนร้ายได้ไงตอนเนี้ยผมขอไกล่เกลี่ยเนี่ยเขาไม่คืนนะอันนี้คือทำอะไรไม่ได้ครับคุณตำรวจ
ใช่ครับ
ตามนั้นครับ
ไม่เดี๋ยวตามจริงขอรายละเอียดหน่อย
คืออย่างนี้
ซื้อกันที่เลเบลพี่มันทำอะไรไม่ได้
คืออย่างนี้เคสเก่าที่เบลล่าเคย
พี่เปามาพี่มาคุยข้างนอกหน่อยมีอะไร
คุยข้างนอก
เกี่ยวพี่
คุณตำรวจฟังแล้ว คือ บอกไม่เกี่ยวแล้วคลิปคดีเบลล่ามันเคยทำไปแล้วคืออย่างนี้ผมคุยข้างนอก
ผมก็ถามอยู่นี่ครับว่าใครทำ
มันเช็คประวัติเช็คนั่นได้เปล่าเช็คทะเบียนนันคดีได้เปล่าเช็คชื่อเลยครับเคยทำไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่สุดท้ายมันก็จบที่เลเบลอยู่ดีอะของที่จะซื้อก็เป็นของแบบ
นั่นเป็นของขาวหรือเปล่า
ไม่แต่พี่โดนปาดไงโดนอุ้มไปอีก
เอามาคุยข้างนอกดิมันไม่เกี่ยวตำรวจเขาปวดหัว
ไม่ไอ้เคสแรกอะเคสแรกอะ
คุณตำรวจเปิดให้พี่ชายหน่อยได้ไหม
คือเขาบอกว่าการซื้อขายที่เราคุยกันข้างนอก
พี่ยังไม่จบพี่ไม่จบ
ไม่มาคุยก่อนคือเรื่องอะไรพี่
ตั้งแต่เป็นของผิดกฎหมาย
พี่โดนปาดไง
แล้วปาดพี่ทำไมอ่ะ
ก็โดนปาดที่เลเบลได้ไม่ผิดหรอกไม่ว่ากันหรอกแต่ว่าพาพี่อุ้มมาบ้านด้วยพี่ไม่รู้เรื่องไงพี่งง
แล้วเขาอุ้มทำไมอ่ะอุ้มเลยเหรอ
เอออุ้มมาคุยที่บ้านเลยบอก
คือไม่มี
พี่เป็น
ไม่มีเรื่องกันแล้วมาอุ้มนะ
ไม่มีเรื่องกันเลยอยู่ดีจะคว้ามีด
เหมือนเขาร้อนด้วยน่ะ
ไม้มาตีพี่พี่ก็งงที่พี่ก็ตกใจดิเหี้ยใจพี่เสียหมดแล้วเนี่ยไอ้สัส
ของที่ผมจะซื้อเนี่ย
ตกใจ
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
ใจลงไปลงที่ตะตุ่มแล้วเนี่ย
สถานที่ที่ไปซื้อขายกันเลเบลพื้นที่ไร้กฎหมาย
ครับ
ท้ายมันก็จบที่เลเบลอะของที่จะซื้อก็เป็นของผิดกฎหมาย
ตำรวจขอเข้าได้ไหมครับ
ผมเข้าไปหน่อย
ถูกไหมอะครับ เพราะผมจะซื้อเพชรฟ้าซื้อขายเพชรฟ้าเพชรฟ้าเป็นของ
กูก็มารอมึงไม่ใช่ไอ้ตอส
ใช่ครับ
คือน้องเขาจะพูดแต่เลเบลอันนี้ผมไม่เถียงครับแต่การสนทนาเริ่มแรกคือคุยนอกเลเบลนะครับ
ไม่แต่สุดท้ายก็จบไงครับ
ซื้อขายก็เพชรฟ้าเนี่ยครับ
ผิดตั้งแต่เป็นเพชรฟ้าแล้ว
ใช่ครับ
เออเลิกเถียงเถอะครับเอ้ย
แล้วผมไม่อะไรแล้วแค่ตำรวจผมถามว่าเคยขอให้เล่าอีกทีผมก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยแบบเป็นเกิดขึ้นมาแล้วกับไอเบลเฉยๆพี่
ไม่แล้วประเด็นที่ต้องไอ้เนี่ยต้องอุ้มพี่มาบ้านคืออะไรถ้าพี่ไม่เกี่ยวเลยเลย
คือไม่เกี่ยวไม่มันของนี้รู้เกิดใจครับพี่ผมไม่อยาก
ไม่ก็พูดมาดิ
เออมันรู้อยู่แก่ใจมันก็เข้าใจแต่มันอ้างไม่ได้ไงเราเข้าใจป่ะซึ่งพี่ก็ไม่รู้เรื่อง
ผมไม่ได้ล่าครับผมบอกว่าน้องผมบอกน้องเอาไปที่บ้านเดี๋ยวไปชุบที่บ้านผมเอา AED ตัวคนผมตัวผมได้เลยว่าผม
ไม่ชุบพี่ผมตรงนั้นนะผม
ไม่นะหมอเป็นคนชุบกูนะหมอเป็นคนชุบนะ
พี่ฟังผมนะผมจะไปชุบพี่ที่บ้านแต่ทีเนี้ยที่สอนอตำรวจล้อมไอ้คนที่อุ้มมาแล้วบอกว่า
แล้วเขาก็นอนปล่อยให้พี่จมอยู่ต้องนานอ่ะแล้วพี่เสียความรู้สึกอ่ะรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด
คือบอกแล้วว่าผมจะชุบที่บ้านพี่เช็คตัวได้ AED 2อันผมจะชุบ2คน
พี่เข้าใจแล้วเราก็เช็คตัวพี่ได้พี่ไม่มีของเหมือนกันอ่ะพี่ไม่มีของอะไรเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมบอกแล้วว่าของพวกนี้รู้แก่ใจพี่ลูกผู้ชายเว้ยมัน
เอามาลูกผู้ชายอะไรคุณคุณเป็นอะไรของคุณ
อะไรหรอก
อะไรผมไม่อยากเถียงพี่นะครับสุดถ้าพี่บอกว่าไม่เกี่ยวก็แล้วแต่พี่แต่ถ้าสุดท้ายแล้วถ้าพี่เกี่ยวแล้วพี่บอกว่าโกไม่เกี่ยว
แล้วคุณมีหลักฐานยังไงมาบอกพี่ผมอะไรเป็นสมรู้ร่วมคิด3คนอะไรมาเกี่ยวอะไรกับผมอะ คุณตอบผมดิ
ไม่นะครับเอางี้
ไม่เมื่อกี้
เอาน้อง คืนผม200,000แล้วจบกันแล้วก็เลิกแล้วก็แยกย้ายครับ
ไม่คืนนะครับทำไมต้องคืน
ก็ตามนั้นครับไม่คืนก็ไม่ตะคืนครับแล้วเรื่องตำรวจสรุปไม่เคลียร์ไม่ได้ไหมครับเรื่องเบลก็ถือว่าเป็น คดีที่
เขาก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอครับเลเบล
เลเบลมันพื้นที่และกฎหมายนะครับ ของที่จะซื้อขายผมก็บอกผมอันนี้ผมบอกกี่รอบแล้วเนี่ย
คือผมคุยตำรวจครับเพราะว่าคดีอย่างนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
ก็อย่างที่คุณตำรวจบอกครับถ้าเป็นของขาวมันพอได้แต่อันนี้มันเป็นของดำอ่ะเพชรฟ้าค่ะเพชรฟ้า
บอกแล้วรอบที่แล้วมันก็ของดำไงครับโอ้อะไรเนี่ย รอบที่แล้วของดำเพราะว่า
แน่ใจเหรอว่าของดำเมื่อกี้เขายังพูดอยู่เลยว่าน่าจะเพชรฟ้าน่าจะ
ไม่เพชรฟ้าก็ยาสองอันเนี้ยก็บอกแล้วว่ามันวันนั้นผมก็มาคุยกันตรงนี้แหละตำรวจบอกว่ามันคุยกันนอก
แล้วพี่ชายยังไงอ่ะ
ไม่ประเด็นคือพี่ก็เสียความรู้สึกดิพี่โดนอุ้มมาเลยอ่ะ ไม่เอาทรงเลยอ่ะเสีย
แล้วอุ้มพี่ชายผมทำไมอะครับ
ก็ต้องเอาก่อนนะครับเพราะว่าคุณ
เอาก่อนคืออะไร
เอาก่อน
เอาก่อนคืออะไรครับ
ก่อนนะครับแต่มาคุยก่อนแล้วหนีทำไงครับ
งั้นทางเลเบลคุณอันนี้ ตีใครงั้นคุณก็ตีมั่วไปหมดเลย
ไม่ได้ตีมั่วครับเขายืนจอดรถรอถามน้องผมได้ครับ
คือคุณฟังนะครับคือพี่คุณอะตอนนั้นเขาจอดรถรอครับคือผมก็ไม่รู้หรอกว่า
ไม่แล้วคุณรู้ได้ไงผมจอดรถรอป่ะจอดรถไว้เฉยก็ได้ไม่ใช่
หรอคุณเอาความคิดส่วนตัวคุณดิ
คุณฟังก่อนเขาจอดรถอยู่เฉยๆใช่ป่ะและทีเนี้ยคนนี้เขาก็วิ่งมาที่รถคุณซึ่งพี่ผมก็ตะโกนแล้วว่าคนนั้นบิดคนนั้นบิดคนที่เลเบลคนอื่นเขายังรู้เลยเขายังช่วยต่อยเลย
แล้วผมต้องทำยังไง
ไม่ขับรถหนีครับ
เอาแล้วผมจะรู้
คุณขับรถหนีได้แต่คุณไม่ขับรถหนีแต่คุณดันจอด
ผมก็นั่งขับรถถอยหลังก็ได้ไม่ใช่หรอถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมผมต้องขับรถหนีผมไม่เข้าใจอ่ะ
เขาทำอะไรผิดอ่ะเขาต้องขับรถหนีอ่ะ
คุณฟังผมนะอ่ะจริงๆ
เขาไม่เกี่ยวในเหตุการณ์ไงครับ
มัน
เอาแล้วผมต้องขับรถหนีทำไมอ่ะ
ผมตัวผมแบบบักขึ้นรถไม่ได้แล้ว
โอเว่นปล่อยโอเว่นช่างมันเว้ยคือเราพูดความจริงไปแล้วเว้ยสรุปใครนั่นก็ตามนั้นอ่ะไม่เป็นไรตำรวจเคลียร์ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยป่ะ
เอาแล้วเรื่องที่อุ้มผมมา
ก็ต้องตัดบอกแล้วพี่มันก็ตามนั้นนะครับ
อ้าวแล้วอุ้มผมมาผมไม่เสียความรู้สึกเหรอผมเรียกร้องความเสียหายได้ไหมเนี่ย
ผมไม่เสียความรู้สึกแล้วพี่มัน
เลเวลบ้านเขาครับ
เถียงกันไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ไม่เราอุ้มแล้วเราอุ้มพี่มาทำไงอ่ะ
แล้วผมโดนบิดมาทำไงครับทั้งนั้น
อ้าวโดนบิดคุณโดนบิดที่ไหนอ่ะแล้วผมอุ้มที่ไหนอ่ะ
เอางี้ดีกว่าคุณรู้จักกันป่ะไอ้กับคนนี้ชื่อคนขวาเนี่ย
คนขวาผมรู้จัก
เอ้คนขวาผมอะครับ
ผมไม่รู้จัก
บอกแล้วสุดท้ายถ้าพี่ผมไม่รู้จักไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะพี่ก็ตามนั้นนะครับ
ไม่เป็นไร
ขอโทษพี่ด้วยครับตามนั้น
แต่ที่เราอุ้มพี่มาพี่เป็น
ก็ผมขอโทษเลยพี่ผมแทงเลเบลดีพี่ไม่พอใจผมปะล่ะ
ไม่พอใจ
แทงเลเบลอะเข้าใจแต่ว่าจะอุ้มพี่มาทำไม
ก็บอกแล้วผมอุ้มจะไปคุยกับพี่ผมมีที่ชุบมาในตัว2อันจะไปชุบคุยที่บ้านกับพี่แต่ตำรวจเรียกมาที่นี่
แล้วไม่ต้องไปชุบคุยที่บ้านนะครับ
เข้าใจไหมพี่เปาเข้าใจผมครับว่าผมจะชุบพี่ที่บ้าน
คุณไม่ตอบผมอะแล้วไม่ต้องไปชุบพี่ผมที่บ้าน
พี่ผมถ้าพี่ไม่เข้าใจผมขอโทษในส่วนถ้าพี่ไม่เกี่ยวนะพี่เกี่ยวแล้วพี่โกหกก็ตามนั้นนะพี่
แล้วสรุปว่ากูโดนอุ้มมาฟรีๆเลย
ไอ้เหี้ยเถียงไม่ขึ้นเลยไม่ตอบผมสักคำเลยไอ้เหี้ย
พี่ชายผมส้มถ้าผมไม่พี่ชายผมส้มนะโดนอุ้มผมก็แบบ
กูไม่อยากเล่นเยอะ
น้องเป็นไรอ่ะ
แล้วมันเกลียดกูทำไงวะเนี่ย
เนี่ยผมแบบ
น้องชายไปทำอะไรมาครับ
ไปบิดของในเลเบลอะแล้วเขาแบบเขาจะมาเอาอะไรผมไม่รู้นะ ของที่จะซื้อ
ไอพี่ไม่อยากเล่นเยอะเลยพี่ไม่อยากตึง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ชาย
เกลียดกูทำไงอ่ะ
เลเบลเนี่ยพี่ชายคนนี้ด้วยเนี่ยผมส้มเนี่ย
เกลียดกูทำไงอ่ะ
เองไปบิดอะไรไว้
พี่ชายปะ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มไปให้ไปส่งปะ
อ๋อได้ครับได้
แน่หนูเอารถมาหนูไปกับ
งั้นไปฝากไปส่งหน่อยคนนี้หน่อย
เล่นไม่สุดว่ะไม่กล้าเล่นสงสารน้องมันอ่ะไอ้เฮ้ยโดนบิดของ
เดี๋ยวผมให้พี่ชายผมแดงไปส่งก็ได้ครับ มันอันตรายพี่เปาอันตรายไปพี่ซินดี้ไม่รอด
แล้วพี่ชายไปไหนต่อเนี่ยรถพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ให้ตำรวจไปส่งกาลาดก็ได้รถพี่พาวไปแล้ว
บอยบอสก่อน